มีการรวมกลุ่มของพันธมิตรเพื่อพัฒนาระบบ เอ ไอ สำหรับภาคอุตสาหกรรม แล้วก็มีการเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมเกิดขึ้นที่เมืองเซี่ยงไฮ้ประเทศจีนครับผมในการประชุมปัญญาประดิษฐ์โลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ดับเบิลยู เอ ไอ ซี หรือว่า World เอ ไอ Conference ครับผมโดยมีการเปิดตัวแพลตฟอร์มที่เรียกว่า AIM Global ครับ AIM Global ซึ่งนำโดย UNIDO แล้วก็ Huawei นะครับบริษัทชั้นนำของโลกนั่นเองครับผมการประชุมเนี่ยเสร็จสิ้นไปเมื่อวันที่ แปด กรกฎาคมที่ผ่านมาครับผม AIM Global ครับย่อมาจาก Global Alliance on Artificial Intelligence for Industry and Manufacturing ครับเรียกย่อๆว่า AIM Global ครับผมชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าครั้งนี้เป็น เอ ไอ สำหรับภาคอุตสาหกรรมแล้วก็ภาคการผลิตครับเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปเรียบร้อยแล้วเพื่อที่จะผลักดันให้เกิดความร่วมมือดังกล่าว คุณเกิร์ต มุลเลอร์ครับ Director General ของทาง UNIDO เนี่ยได้กล่าวในระหว่างพิธีเปิดเอาไว้ว่า เป็นความรับผิดชอบของเราที่ต้องมั่นใจว่าความก้าวหน้าของ เอ ไอ นั้นจะต้องเป็นไปอย่างปลอดภัย มีจริยธรรมยั่งยืนและครอบคลุมครับผม โดยทาง AIM Global เนี่ยก็จะให้ความสำคัญในเรื่องของความเหลื่อมล้ำด้านดิจิทัลระหว่างประเทศและอุตสาหกรรมต่างๆครับ ซึ่งก็จะเป็นการรับประกันว่าจะไม่มีธุรกิจหรืออุตสาหกรรมไหนที่จะต้องถูกทิ้งไว้ข้างหลังด้วยความล้าหลังอีกต่อไปนะครับโดยกลยุทธ์ของทาง AIM Global เนี่ยก็จะทำงานใกล้ชิดกับทาง UNIDO แล้วก็พันธมิตรรายอื่นๆ โดยทาง Huawei เนี่ยก็จะมาเป็นผู้ที่เปิดตัวโมเดลขนาดใหญ่หลายรุ่นนะครับ ก็เรียกว่าเหมือนเป็นพันธมิตรช่วงก่อตั้งนั่นเองครับ ทั้งหมดออกแบบมาเพื่อภาคอุตสาหกรรมโดยเฉพาะครับ มีเป้าหมายเพื่อพัฒนาโซลูชัน เอ ไอ ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นสำหรับทุกอุตสาหกรรมเลยนะครับ ไม่ใช่เฉพาะอุตสาหกรรมดังๆ อย่างยานยนต์หรืออิเล็กทรอนิกส์เพียงอย่างเดียว และแน่นอนว่าก็ต้องสนับสนุนให้เกิดการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ที่มันดีมากยิ่งขึ้นครับ โดยกลุ่มพันธมิตรครับจะได้รับประโยชน์จากเครือข่ายท้องถิ่น แล้วก็ข้อมูลเชิงลึกของสำนักงานส่งเสริมการลงทุนและเทคโนโลยีของ UNIDO ให้สนับสนุน เอส เอ็ม อี ทั่วโลกครับ ให้เขาสามารถที่จะเพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขันด้านอุตสาหกรรม และไม่ใช่เป็นเรื่องของฮาร์ดแวร์อย่างเดียวครั้งนี้เป็นเรื่องของ เอ ไอ นั่นเองครับ AIM Global เนี่ยก็จะทำหน้าที่เป็นแพลตฟอร์ม รวบรวมความร่วมมือครับ แบ่งปันความรู้และเทคโนโลยี แล้วก็แบ่งปันแนวทางในการพัฒนาให้ดีที่สุดครับ โดยหลักการของ AIM Global เนี่ยจะมีอยู่ สี่ ข้อดังนี้ครับ ข้อที่หนึ่งคืออำนวยความสะดวกในเรื่องของการวิจัย แล้วก็พัฒนาเทคโนโลยีด้าน เอ ไอ โดยเฉพาะเลยครับสำหรับอุตสาหกรรมการผลิต ข้อที่สองก็คือพันธมิตรครับจะได้มีส่วนร่วมในการพัฒนา แล้วก็ส่งเสริมแนวทางด้านจริยธรรมนะครับสำหรับการใช้ เอ ไอ รวมไปถึงเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วก็สังคมด้วยหัวข้อนี้นี่สำคัญมากเลย ข้อที่ สาม ครับ เป็นการรวบรวมครับข้อเสนอแนะ แล้วก็ให้คำเสนอแนะเชิงนโยบายครับกับรัฐบาลแล้วก็องค์กรระหว่างประเทศ ในการใช้ เอ ไอ เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจในระดับชาติ และข้อที่ สี่ ครับก็คือส่งเสริมการนำแนวปฏิบัติที่ดีที่สุด พูดง่ายๆก็คือหา best solution ที่ดีที่สุดในการใช้ เอ ไอ ครับผม ทั้งนี้ครับทาง Huawei เนี่ยก็จะมุ่งมั่นสนับสนุน AIM Global ให้ดีที่สุดนะครับในการศึกษาเอา เอ ไอ ไปใช้ในภาคอุตสาหกรรม สนับสนุนในการให้ข้อมูลเชิงลึกในการวิจัยพัฒนาครับ แล้วก็แน่นอนก็คือสร้างเครือข่ายจากทั่วโลกนะครับ จีนตอนนี้ก็เรียกว่าเป็นเจ้าแห่งการวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็ เอ ไอ เลยนะครับ สิ่งนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนะครับความร่วมมือแล้วก็เป็นก้าวสำคัญเลยนะครับ ที่จะทำให้เทคโนโลยี เอ ไอ ซึ่งมันก็จะเชื่อมต่อกับเรื่องของดิจิตอล Digital for Manufacturing นั่นเองเนี่ยมันเข้าไปช่วยเพิ่มประสิทธิภาพทางการผลิตได้อย่างเป็นรูปธรรมนะครับ ตอนนี้เรามี เอ ไอ ที่เป็นพวก generative เอ ไอ หรือ เอ ไอ โต้ตอบ เอ ไอ ในการให้บริการเยอะแล้วนะครับ ต่อจากนี้จะเป็นยุคของ เอ ไอ สำหรับภาคการผลิต และมันก็จะดีกับทุกภาคส่วนครับผม